หารหรอกเหรอ
เป็นทหารพระเจ้าค่ะ
เธอคงจะเหนื่อยมากสินะ
เหนื่อยมากเลยที่เดินทางมาช่วยองค์หญิง
ที่มาช่วยหญิงเนี่ย
เหนื่อยแค่กายแต่พอเห็นหน้าแล้วว่าไม่เหนื่อยเลย
ทำไมทหารหน้าหวานจังเล่า
ลองเลียดูไหม
คนนะไม่ใช่ไอติม
คิดว่าก็หม่อมฉันเป็นลูกอมก็ได้อะ
ไม่ต้องเลยปากหวานจริงนะ เราสองคนเนี่ยจะตายกันอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ไม่มีทางอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะไอ้เรื่องตายเนี่ยมันเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้คนเรามันมีอยู่3 วันพระเจ้าค่ะ
3 วัน
ถูกต้องแล้ว
3 วันไหนกันจ๊ะ
วันแรกก็คือเมื่อวานนั่นคืออดีต เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้พระเจ้าค่ะ วันพรุ่งนี้ นั่นคืออนาคต เรายังไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้เนี่ยมันคือปัจจุบัน สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นตอนนี้
เก็บไว้บอกตัวเองเถอะจ้ะ
ตอนนี้หัวใจเก้าหม่อมฉันไม่มีนางเอกเลย ช่วยมาเป็นนางเอกในหัวใจเก้าหม่อมฉันหน่อยได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
พูดจริงหรือเปล่า
ไม่จริงหรอก กรงขังนี้มีรูด้วย
เขาก็ยังไม่มีพระเอกในใจเลยนะ
หัวใจดวงนี้ ยังไม่มีนางเอก ฟ้าเธอยังไม่ เสก ไอเจอนางเอกสักคนผู้ใหญ่บ้าเจีย อยู่จนป่านนี้ ยังไม่รู้วิธีเริ่มต้นหัวใจยังไม่เคยโดนสาวคนไหนเอาใจทักทาย
หัวใจดวงนี้ มีรักที่ซื่อตรง พร้อมด้วยความมั่นคงถ้าหากตกลงให้ ใคร สี่ห้องใจนี้ ยังไม่มีคนที่ ว่าใช่ มันเป็นเพียงก้อนหัวใจ แต่ข้างในยังคงว่างเปล่า
พระเอกหน้าใส หัวใจไม่มีนางเอก
จริงหรือเปล่า
หมดสิทธิ์ได้เก๊กควงนางเอกไปอวดใครเขา
ขาดคู่ ดูหนัง
ซ้ำอย่างไรคู่ดูดาว
ขาดคนนั่งเคียงทานข้า
นอนหนาวมานานนักหนา
ว หัวใจดวงนี้ ยังไม่ มี พระเอกฟ้าท่านคงจะเบรกพระเอกจึงยังไม่ มา
โอ้เธออยู่ไหน ได้ยินเสียงนี้จงรู้ว่า พระเอกกำลังเรียกหาอยากเจอหน้า สบตา นางเอก
ก็นางเอกอยู่นี่ไง
ใช่เหรอ
ก็สบตาเข้าไปสิ
สบตา ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
ถูกต้อง
มองเข้าไปแล้วอยากจะเห็นในใจจังเลยว่ามีใครบ้าง
ไม่มีใครหรอกตอนนี้ยังว่างอยู่แต่มองตาหญิงแล้วเนี่ยห้ามมองตาคนอื่นอีกนะรู้ไหม
ทำไมล่ะ
จะทุบด้วยยาคูเลย
อยากคูใครน่ะ
ยาคูแม่เขา
อะไรคูพระอีทเหรอ พระเอกแก้มใส
แก้มใสด้วย
หัวใจไม่มีนางเอก
ว่าไป
หมดสิทธิ์ได้เก๊กควงนางเอกไปอวดใครเขา
ขาดคู่ ดูหนัง
ซ้ำอย่างไรคู่ดูดาว
ขาดคนนั่งเคียงทานข้า
นอนหนาวมานานนักหนา
ว หัวใจดวงนี้ ยังไม่มี พระเอกฟ้า ท่านคงจะเบรกพระเอกจึงยังไม่มา
มาแล้ว โอ้เธออยู่ไหน ได้ยินเสียงนี้จงรู้ว่า
ว่าอะไร
พระเอกกำลังเรียกหา
กระซิบทำไมเล่า
อยากเจอหน้า
นี่
สบตา นางเอก
เจ้าชู้นักนะ
ไปเถอะ
ไปไหนเล่า
ไป
จะบ้า ทำอะไรเราอยู่ในคุก รายกาจนักนะ